สวัสดีค่ะพี่น้องขา วันนี้นะคะคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ล่าสุด น้องนาริตะก็ แอดมิดโรงพยาบาลนะคะ ที่ โรงพยาบาล รวมแพทย์นายแพทย์หาญที่ยโสธรนะคะ ตอนนี้ก็นอน เบิ่งการ์ตูนพี่น้อง ตาสิโตนแรงคือมื้อวานนี่ก็ว่ามีไข้เนาะพอมีไข้ก็เหมือนกับแบบว่า เราก็ดูอาการทีเนี้ยดูอาการก็ เบื้องต้นก็คือซื้อยามาให้ลูกกินก่อน แต่บัดทีนี้นางก็ดีขึ้นนางก็เต้นนางก็ อาการก็เหมือนกับแบบ สนุกสนานร่าเริงจั่งซี้นะค่ะก็จะมีช่วงที่ว่า ตัวร้อนแหน่แล้วก็ดีขึ้นจั่งซี้นะค่ะ บัดทีนี้มื้อคืนนี้ ก็เลยเบิ่งอาการแล้วว่าน้องตัวร้อนแรงก็เลยเอาน้องมาโรงพยาบาล ซึ่งตอนที่เราออกมาประมาณตี 3:30นะคะ ตี 3:30พอมาฮอดโรงพยาบาลคือน้องก็หลับ พอหลับเราก็บ่อยากปลุกเพราะว่าน้องบ่ได้นอนเลย น้องแบบงอแงน้องไม่นอนเลยพอน้องหลับก็เลยบ่อยาก ปลุกน้อง ก็เลยให้น้องนอนในรถ คุณแม่ก็หลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆก็บ่ได้นอนคือตอนนี้คุณแม่ก็ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ ตอนแรกก็มีงาน ก็ต้องไป ตอนนี้ป้าแจ๋วกำลังมานะคะ ตอน ประมาณ6 โมงกว่า ก็น้องตื่นร้องไห้ก็คือตัวร้อนแรง ก็ตรวจ อุณหภูมิ39 39.3.4แล้วพี่น้อง ก็คือจะ40องศาแล้วนะคะ คุณหมอก็เอาน้องไปเช็ดตัว ลดไข้ มาที่นี่ ซึ่งตั้งแต่นาริตะ ออกมาจากท้องคุณแม่นะคะ ออกจากโรงพยาบาลมาน้องนาริตะบ่เคยแอดมิดโรงพยาบาล ไม่เคยแบบว่า เข้าน้ำเกลือ เคยแต่ฉีดวัคซีนแต่บ่เคยแบบว่าโดนเข็มแบบว่า น้ำเกลือแบบนี้แล้วน้องเป็นคนที่หาเส้นยากเส้นเลือดน้องคือหายากมากเพราะว่าน้องเป็นคน เนื้อหลาย น้องเป็นคนเนื้อเยอะนะคะ พี่น้องเมื่อกี้นี่คุณหมอเขามา คุณหมอเอายาฆ่าเชื้อมาให้ คือ ก็คือตอนตรวจเลือดนาริตะเนาะเอ้ยไม่ใช่เจาะเลือดนาริตะเพื่อที่จะ หาไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะคุณหมอเพิ่นสิเจาะใส่สายน้ำเกลือจั่งซี้นะพี่น้องแล้วก็เจาะเลือดเลือดก็บ่หลายเลือดก็บ่ออกเพราะว่าน้องไข้สูงเพิ่นบอกว่าถ้าไข้สูงน่ะคือเส้นเลือดจะบ่แบบ อันนี้ แล้วก็เลือดก็จะแบบว่าไหลยากจั่งซี้นะพี่น้อง บัดทีนี้ ก็กว่าจะเจาะได้ก็คือเจาะ มือ แล้วก็เจาะเท้าไป รอบหนึ่ง มือรอบหนึ่งเท้ารอบหนึ่งก็คือเจาะบ่เจอได้แต่เลือดไปตรวจนะคะ ได้แต่เลือดไปตรวจบัดทีนี้ ก็เลย มาเจาะอีก เจาะมือก็บ่ได้อีก มาเจาะก็เลยมาเจาะเท้านะคะก็เลยได้เท้าแต่ว่าก็ หายากมากๆเลยกว่าจะได้นะคะ ก็น่าสงสารมากเลย ลูกแบบ เจาะเลือดบ่เคยเห็นแบบว่า แบบนี้แหมแบบสงสารเกือบแม่นไห้นำลูกพี่น้อง เอเล่ มากับน้องเอเล่สองคนนะคะคือเมื่อคืนนี้คุณพ่อเพิ่นเดินทางจากกรุงเทพมาเพิ่นก็มาฮอดขอนแก่น เพิ่นก็มาถึงขอนแก่นบัดทีนี้ มื้อแลงแพรวมีงานรับเชิญอยู่ขอนแก่นก็เลยบ่ให้พ่อเพิ่นมา ก็เลยให้เพิ่นท่าอยู่พู้น ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รออยู่พู้นพี่น้อง คุณแม่ก็ นี่แหละพี่น้องบ่ทันได้นอน สภาพก็เป็นอย่างที่เห็น กึ่งหยึงอยู่ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ คุณแม่ก็สิอาบพู้นล่ะก่อนไปงานพู้นล่ะ ก็น่าจะนอนหลับตื่นหนึ่งคุณหมอเอายามาให้กินบ่ยอมกินตอนนี้สิอ่อยกินอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดนี่ ฮะเฮ็ดจั่งใดสิยอมกินนี่คุณหนู คุณหนู น่าสงสารจังเลย คุณหนูขา คุณหนูนาริตาขา คุณหนูขา บ่ทันกินดอก บ๊ายบาย คุณหนูขา สู้ๆ สู้ๆสู้ๆนาริตะ มึงพี่น้องตอนนี้ตอนลูก น่าสงสาร เพิ่นสิดึงสายออกเด้เพิ่นสิกุมดึงสายออก เดี๋ยวระวังไว้เอาแต่ว่าก็ไคแหน่เพิ่นเริ่มลึงแล้วเดี๋ยวนี้ เริ่มบ่ดึงแล้ว ตอนแรกเพิ่นสิดึงเด้ เออ มันจะดึงออก ตอนนี้ป้าแจ๋วกำลังมา โทรไปเพิ่นตกใจ เพิ่นโทรเพิ่นรับสายเพิ่นบ่ได้กันพูดเพิ่นบ่ได้ฮู้บ้าน หลานมาโรงพยาบาลนั่นนะ อีหนูตื่นแล้วติลูกว่าซั่น มาที่นี่พอเปิดกล้องให้เบิ่งอยู่โรงพยาบาล หน้าเปลี่ยนสีเอาซั่น เอายังเป๊ะเป๊ะเป๊ะได้ยินเสียงบีบแต่ โอเค เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะลูกเก่งมากค่ะ
ตื่นแล้วติลูกหรือว่านอน
คุณหมอกะนอนแนวเพิ่นก็เคยแบบว่าอันนี้เด็กน้อยเพิ่นก็มีผ้าห่อ ล็อกแขนไว้ แล้วนางก็ดิ้นแห้งเนาะนางก็ดิ้นแห้ง แต่คุณหมอก็ล็อก แต่อีโตนค่ะ ฮ้องไห้ไห้จนบ่มีน้ำตาสิไห้ ตอนคุณหมอเจาะหาเลือดนั่นน้ำตาไหลไห้ บัดนี้ ได้ยินบัดสุดท้ายนั่นคือไห้จนบ่มีน้ำตาไหลแล้ว ก็จนฮ้องไห้ซื่อๆน้ำตาบ่ไหล แต่อีโตนค่ะ นาริตะ
อะไรเนี่ยหมอเขาก็รู้นะ
หยัง บ่แม่นนี่เพิ่นเปลี่ยนใจตัวนี้
ตัวนี้บอกเหรอ
เพิ่นอันนั้นบ่ล็อกไว้ซื่อๆล็อกไว้ซะก่อน นาริตะ นาริตะ น่าสงสารจังเลยลูก ได้เตือนเถอะ ตูดใหญ่ๆเนี่ย กินยาแล้วนอนนะคะ อะไรคะลูก แม่อยู่นี่ไงคะ อะไรคะ นอน อะไร ว่า
จับตีลูก
อะไรคะ โอเคแม่ให้ดูอยู่อันนี้ไง อันนี้ไง นี่ไงลูกอ่ะ อันนี้ไงฉับฉับฉับโอเค โอเคนะคะนี่ฉับนี่ฉับนี่ฉับโอเค โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เราไปเกี่ยวแนวหลังก่อนลงมาแล้ว
อ้าว no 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 โอเค ชูนะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บชูนะคะ ยิ้มได้แล้วเหรอ ชูนะคะ บ๊ายบาย